ไหนไหนไหนท่าท่าละท่าละ ไฮ ไหน
Jeg kommer bara
Bless. Hey. Hello. Ekki bara say hi. Sister. นั่งลง นั่งลง นั่งลงดีๆ เราจะเดินกับหมานะวันนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล sister นั่งลง เดินกับหมาวันนี้ เดินกับหมาจ้า หมาดึงเรา ฮัลโหล หมามันดึงเรา สุนัขคนสวย สุนัขลง sister น่ะฮัลโหล ฮัลโหล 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 ขึ้น เงยขึ้น ยาว ก่อนตายอิน วาเซเรดูอะไร เดินดีๆสิ เดินดีๆสิ ทำน่ารักหน่อยจ้า น่ารักหน่อย ไฮ ฮัลโหล หมาขนปุยสวยมากนะจ๊ะ ของลูกสาว หมาลูกสาวนะจ๊ะ หมาของลูกสาว สุนัขของลูกสาวจ้า ดู พาเดิน มันก็เล่นของเขาเดินดีๆหน่อย นู่น เดินดีๆหน่อย เดินช้าๆ เดินช้าๆ ดูวิ่งไปแล้ว โอ้ พาหมาเดิน พาหมาเดินพาสุนัขเดินจ้า ดูมันวิ่ง ดึงเราจนหอบเลย ก่อนตาอิน sister sister ยาวน่ารักทำน่ารักหน่อยสิทำน่ารักทำแบบไหน ไหน เร็วทำน่ารักหน่อย ทำน่ารักหน่อยสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เร็ว โอ้ยทำให้น่ารักหน่อย ดูดูดู เดินให้น่ารักหน่อยเดินเดินเดิน ลากเราอีกแล้ว เดินสิ เดินให้น่ารักหน่อย นู่นรถมาละ ดูดึงเรา เอ้ย ฝั่งนู้นก็มีน้ำนะจ๊ะน้ำรอบข้างจ้ะ มีม้าด้วย เนี่ยสวนม้า นางก็อยากวิ่ง เดิน ดึงเรา เขาออกมาข้างนอกเขาก็สนุกกันใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย เออวิ่งวิ่งเล่นใหญ่เลย เราเดินจะไม่ทันนะ หมาสุนัขแสนรู้สุนัขน่ารัก เงยหน่อยเงย เงย เงย เงยดูหน่อย อืมเขากำลัง วิ่งใจเลยวิ่ง <laughs> เราก็วิ่งตาม ดึงเราทั้งนั้นเลย นี่เขาเดิน พาสุนัขเดินนะจ๊ะ พาสุนัขเดิน เขาก็วิ่ง หอบเลยเรา วิ่งหอบเลยจ้า วิ่งจะไม่ทันเขาเขาดึงเรา เขาเดินไม่ทันแล้ว ไปเร็วมาก ให้ดูบรรยากาศนะจ๊ะ บรรยากาศทิวทัศน์สวยงาม ทำอะไร ดู เดี๋ยว อยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆเสสวัสดีหน่อยจ้ะสวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อยจ้า เร็ว สวัสดีหน่อยน่ารัก ไฮ ไฮ ฮัลโหล วันนี้เดินออกข้างนอกจ้า เดินออกข้างนอกจากหมาจ้า ดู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 นางก็นางก็อยากจะไป นางอยากจะไปแล้วเนี่ย ทำไมน่ารักอย่างนี้สีสวยมากเลยขนเขานะสีปุยน่ารักมาก น่ารักจริงๆโอ้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปรอด้วยอย่าเพิ่งดึง ขณะนี้ เรากำลังนั่งอยู่กับหมานะคะ กับสุนัขแสนรู้สุนัขน่ารัก ดูเขา ไม่อยากจะไปไหนเลยนะอยากจะวิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะอย่าพึ่งเลย เหนื่อยแล้วหอบหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนจ้า นะ หยุดก่อนยาว นั่งแล้วจ้า รอ เหนื่อย โกนตาอิน โกนตาอินขวาเสรุ บรรยากาศนะคะบรรยากาศข้างนอกจ้า หันมานี้หน่อยไหน ไหนอันนี้หน่อยงามไหมนี่งามไหมโอ้หอบเลยนี่เดินดึงเราสักไกลเลย ดึงมากเลยนะจ้าเนี่ย อากาศเย็นเลยนะคะดูบรรยากาศข้างนอกนะจ๊ะ ทิวทัศน์ข้างนอกจ้า รถวิ่งมานะคะ บรรยากาศข้างนอกสวยงามจ้า ดู เหนื่อยแล้วสิ เหนื่อยยัง เหนื่อยไหมเรา โอ้ยหอบห้าปากแววแววแวว มีสุนัขตัวหนึ่งก็พาเดินนะจ๊ะ ให้เขาเดินวิ่งออกข้างนอกมั่ง เราอยู่แต่ในบ้านใส่กรง ใส่กรงเอาไว้แล้วนะเวลาเราไปเขาไปเที่ยวเขาก็ ให้อยู่คนเดียว หงอยเหงาอยู่คนเดียวต้องพาออกเดินข้างนอกหน่อยนะจ๊ะ ความสุขของหมา สุนัข น่ารักสุนัขแสนรู้ เขาก็นั่งรอเป็นเพื่อนนะจ๊ะ นั่งรออยู่ข้างนอกนะจ๊ะ ถ้าเราไม่ไปเขาก็ไม่ไปนะจ๊ะ ถ้าไปเนี่ยดึงเราหอบเลย เดินจนหอบเลยจ้า น่ารักจริงๆคิดถึงสุนัขจ้า จะไปแล้วจะไปแล้ว มันจะไปแล้ว นี่นะคะบรรยากาศข้างนอกค่ะ บรรยากาศ มีแต่หญ้าไม่มีต้นไม้นะจ๊ะ มีหญ้า มีภูเขา มีภูเขามีเมฆ วันนี้เมฆเต็มเลย นี่ สวนเลี้ยง ม้าม้า เขามีม้านะคะตรงนี้ เราถ่ายไม่เห็น ม้าอยู่ในบ้านหรือเปล่าเขาไม่ออกมาเนี่ย เราก็จะกลับแล้ว ปะกลับบ้าน ปะกลับบ้าน หนูแสนรู้ปะกลับบ้าน ฮัลโหล โอ้โห ไกลมากเลยไกลเขาอยู่ไกลมากเลยนุ่น โอ้ ดูเมฆ ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อัมพรiceland Channel ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องอัมพร iceland Channel จะไม่พลาดคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจ้าสวัสดีค่ะ